อยากเรียนหนังสือเหรอลูก
ใช่
ใช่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  อยากเรียนหนังสือเหรอลูกอันนี้เดี๋ยวพ่อสอนให้ท่องกอไก่ลูก
ก็
กอไก่
โอไอ
กอไก่
โอไก่
อันนี้ชัดได้เท่านี้ใช่ไหม
ฮะ
ขอไข่
ขอโอไข่
ขอขวด ขอขวด ดูนะจะได้ไม่ต้องติดอ่างลูก
โอ้ ขวด
คอควาย
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
ไอ้ใบ คอควาย
คอควาย
กูว่าแล้วไง ทิพหายายรวมไปนั่งให้มันเห็นนี่เอง คอควาย
คอ
ควาย แล้วก็ท่องอีกกออากา ท่องไปลูก
คออา
ขออาขา
ขอ อาขา
ดออาดา
ดืออาดือ
ขออาหา
เฮ อา
หออีหู
โอ้ย
หู ไอ้ที่ป่ายนี่เขาเป็นใบยังไงวะเนี่ย
โอ้
มันจะชัดเป็นบางคำ อ่ะละเลขทางเลข เลขหนึ่ง
อึง
สอง
ออง
สาม
อาง
แล้วนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
ชีนงแกนั่งหุบหุบมึงสิ ไอ้ใบมึงไปเห็นของยี่นง
อ่า
หนึ่ง
สองสาม
สี่ห้า เอาใหม่ลูกเอาใหม่ดิหนึ่ง
อึง
สอง
สอง
สาม
สามสี่ห้า
หุบหน่อยหุบหน่อยไอ้ใบมันเห็นของใครวะน่ะ ของใครอ้าลูกเดี๋ยวพ่อไปหุบให้
โอ้
โอ้โหอ้าทั้งหมดนี่